แซ่บอยู่ปะเจ
แซ่บ
เอาลุยเจลุย
ผักยังบ่าวเฒ่า กระเดาแหม
สะเดางาม
งามครับ
อันนี้
เจ๊ก็กินเป็น
สะเดาบ้านเฮาท่านผู้ชมนะครับ ขมพอดี เพิ่นว่าบ่ขมหลาย
คันมันบ่แซ่บบ่
ถ้ามันบ่แซ่บ บ่าวเฒ่ามักออกขมหน่อยๆ
แม่น
สะเดาต้องกินขมจังแซ่บ
แม่น โอ้ เด้อ ใส่มือนี่ล่ะ
ซุปหน่อไม้ท่านผู้ชมมื้อนี้
คุณน่ะ
แล้วก็ทอดเนื้อแดดเดียวนะครับ มีส่ำนี้นะครับ
นี่เท่านั้นล่ะ
กินส่ำนี้ท่านผู้ชม แต่วินก็กินอยู่โต๊ะประจำตำแหน่ง มื้อนี้วันที่เท่าไหร่กะเจ๊
เอ้า มื้อนี้ 17 ค่ะ
คืนวันที่ 17 ธันวาคม 2567 นะครับ
แซ่บอยู่
มากินข้าวแลงนำกัน เจอกันทุกเย็น
ค่ะ
นะครับ เจอกันทุกแลงนะครับ บ่าวเฒ่าก็บอกเอฟซีไว้อยู่นะครับ ถ่ายพอให้ได้เวลานะครับ อย่าเบื่อ
แม่น
นะครับ ถ้าผู้ใดบ่มักกะรีเบิ่งเอานะเจเนาะ
ค่ะ
ถ่ายจักหน้อยพี่น้อง พ้อกันทุกแลง
แม่น
นะครับ กินข้าวแลงอยู่บ้านเจนี่แหละ
มีกันสองคนหนึ่งนี่มื้อนี้ แม่หมูเพิ่นกะครอบครัวเพิ่นนี่
มาเบิ่งเมนูแต่ละมื้อนำกันนะครับ มากินนำกัน
ง่ายๆ มื้อนี้
ทอดเนื้อนะครับ ทอดเนื้อแดดเดียวกับซุปหน่อไม้
พอดีอยู่บ่าวเฒ่า นัวพอดี
นัวพอดีบ่
แม่น บ้านๆ ที่บ่ได้
เพราะว่าคุณแม่เพิ่นว่าร้านนี้ก็ไปซื้อนำเพิ่นประจำ
แม่น
เพิ่นมักเนื้อแซ่บท่านผู้ชม สะออนตะผักหนานี่นะเจเนาะ อันนี้ผัก
บ่าวเฒ่านะ ผสมหินดินี่
ผักกาดขาว
บ่ หินสอย
หินสอยบ่ ผักกาดสอย
แม่น
ผักกาดขาวสอย
ขาวสอย
ออกหินแน่
ออกหินแน่ แต่ว่าภาษาไทยว่าไง
ผักกาดเลย
บ่ รู้อยู่ หินเฮินนั่นแหม
ผักกาดหิน <laughs> ผักกาดหินจะแซ่บ ผักกาดหินต้องกินกับป่น
แม่น
เนาะ เบิ่งเจ ต้นหอมผักชีมาเบิ่งแหน่
เจ๊ก็จะออก
เบิ่งไอ้ต้นหอมผักชีท่านผู้ชม นี่แต่งามๆ ผัก
ผักปลอดสารพิษพร้อมเด้
ผักบ้านเฮานานี่ผักงาม แต่ว่ามัก บ่าวเฒ่ามักสะเดา นะ สะเดา กินกับซุปหน่อไม้
น่าจะเจียว
เอา ท่านผู้ชมนะครับ ถ่ายพอได้เวลาจักหน่อยนะครับ คืนนี้นะครับผม เอฟซีก็รอกระถามกันเข้ามาหลายนะครับ อ.ชมพู่นะครับผม อ.ชมพู่นะครับ งวดที่ผ่านมา 63 ตรงๆ หลักร้อย 8 นะครับ ถ้าจับก็จะได้ 863 นะครับ อ.ชมพู่นะครับ สองตัว 63 โค้งสุดท้ายเข้าบนตรงๆ นะครับ หลักร้อย 8 เอา อ.ชมพู่ว่าคืนนี้นะครับผมจะลงให้เอฟซีนะครับ จังไปฟังจากปาก อ.ชมพู่นะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 18 ธันวาคม 2567 นะครับ เพราะว่าอาจจะเดิกแน่ อ.ชมพู่ประมาณว่า นัดบ่าวเฒ่าไว้ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มนะครับ จังไปฟังนำกัน เอาบ่าวเฒ่ากินข้าวก่อน
มาค่ะ
นะครับ มาเด้อ มาเด้อ <laughs> อย่าเบื่อ อย่าเบื่อเจลอตเตอรี่ <laughs> เอากินข้าวกันครับผม
มาค่ะ
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 17 ธันวาคม 2567 นะครับ เวลาประมาณจะ 3 ทุ่มแล้วนะครับ FC ก็รอนะครับ ถามกันเข้ามาหลายนะครับ อ.ชมพู่นะครับ จะให้ต่องวดเลยไหมนะครับ ตอนนี้ อ.ชมพู่อยู่ในสายนะครับผม จั่งมาชมมาฟังนำกันนะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 18 ธันวาคม 2567 นะครับ เพราะว่าดึกแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมา 63 ตรงๆ หลักร้อย 8 นะครับ ถ้าจับกับ 863 <laughs> เอานะครับ มาฟังมาชมกันครับ สวัสดีครับ อ.ชมพู่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่บ่าวและคุณแม่คุณน้อง FC ทุกๆ ท่านนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ ส่งท้ายปีเก่านะคะ
ครับ
ได้ไปแล้วใช่ไหม ใครได้โชคได้ลาภเนาะ อ.ชมพู่ก็ดีใจด้วยเนาะ แล้วก็วันที่ 2 วันปีใหม่ก็เนาะ ชุดเต็มกันไปก่อนนะคะ วันที่ 2 มกรา ชุดเต็มกันไปก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเรารอมาดูโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายก็ของขวัญวันปีใหม่สำหรับ อ.ชมพู่ให้นะคะวันที่
ครับ
2 มกรานะคะ โค้งสุดท้ายค่ะ
โค้งสุดท้ายจะเน้นให้ตัวไหนรอนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเน้นให้บ่าวเฒ่าคือ 63 นะครับ แต่ อ.ชมพู่ไปเน้นหลักร้อย 0 นะครับ ถ้าเน้น 8 ก็คือ 863 เอา งวดนี้ <laughs> ไม่ต้องรอนานนะ อ.ชมพู่นะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องรอนาน เมื่อคืนหวยออกแล้วก็ไม่ได้นอนทั้งคืน แล้ววันนี้อีกวัน
ครับ
พยายามเอาชุดเต็มออกไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะนะ
ครับ
ค่ะ เอาเลยค่ะ คุณพี่ค่ะ ดึกแล้ว เดี๋ยวคุณพี่จะง่วง
ครับ
วิ่งบนนะคะ วิ่งบนนะคะ
ครับ วิ่งบนครับ
วิ่งบน 2 กับ 6 นะคะ
งวดนี้ได้สองตัว
ใช่ค่ะ สองตัวไปก่อนนะเดี๋ยวจะโค้งสุดท้ายเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวได้ หลักร้อยเลยค่ะ
ครับ
หลักร้อย 425 ค่ะ
หลักร้อย 425 ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับ
จับคู่เลยค่ะ คุณพี่ขา
จับคู่ครับ
72 60 62
72 นะครับ
60
72 60
62
62
67 ค่ะ
67 ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
สามตัวก็เอา 4 ใส่หลักร้อยนะคะ 472 462 467 ค่ะ
4 มี 462
472
472
467 ค่ะ
472 462 467
ค่ะ
หลักร้อยนี้เน้น 4
ใช่ค่ะ
ครับผม
นะ แล้วก็เนาะ เอาชุดเต็มไปดูกันก่อน เอาไปเป็นออเดิร์ฟค่ะ คุณพ่อคุณแม่ขาเนาะ เอาวิ่งล่างเลยค่ะ
วิ่งล่างครับ
วิ่งล่าง 6 ค่ะ
โอ้ 6 มาบนมาล่าง ครับ
60 67 61 63 ค่ะ
60 67
61
61
63 ค่ะ
63
ใช่ค่ะ ผู้ไม่เน้นให้นะคะ
63 จะมาล่างไหมครับ อ.ชมพู่
อันนี้ก็ของพวกนี้มันก็ไม่แน่เนาะพี่บ่าวเนาะ
<laughs> มาได้ใช่ไหมครับ
มันมาได้หมดนะคะ เดี๋ยวนี้ต้นปีใหม่ได้งวดแรกด้วยฮะ
ครับ
งวดแรกด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วเนาะ เอาชุดเต็มกันไปดูไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมารอโค้งสุดท้ายก็จัดให้ชุดจัดฟัดเปี้ยงเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขาเนาะ
จับตา
วันปีใหม่นะ
จับตาดีๆ จับตาดูดีๆ ท่านผู้ชมนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมา 63 อ.ชมพู่ก็ให้โค้งสุดท้ายนะ อ.ชมพู่เนาะ
ใช่ ไม่อยู่ในชุดเต็มนะคะ
และก็วิ่งล่างวิ่ง 2 ก็ถือว่าแม่นนะครับท่านผู้ชม 2 อยู่หลัก 10 25 กับ 27 มา 21
ผู้ก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับ
ครับ
ล่างนะคะ วันนี้เอาใหม่ เอาใหม่นะคะ เอาเลขดับเลยค่ะเนาะ
ครับ
เลขดับ
เดี๋ยวนะ ครับ อ.ชมพู่ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวจะให้ อ.ชมพู่บอกชุดดับให้ด้วยนะครับผม มาดูชุดที่ อ.ชมพู่ให้ชุดบนชุดล่างด้วยนะครับ อ่ะ มาดูด้วยกัน ผู้อยู่ในสายนะครับท่านผู้ชม อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับผม วิ่งบน 6 นะครับผม 63 ตัวเน้นนะครับ หลักร้อย 087 นะครับ หลักร้อยมา 8 วิ่งล่างนะครับ เด่น 2 กับ 5 นะครับ เน้นที่ 2 นะครับ เด่นล่างก็ถือว่าแม่นนะครับ งวดที่ผ่านมาชุดที่ให้ต่องวด อันนี้ชุดที่ให้ต่องวดไม่มี 63 นะครับ 63 จะให้ชุดโค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ชุดดับ ดับนี้ก็ดับอยู่นะครับ งวดที่ผ่านมาดับอยู่นะครับ ชุดดับงวดนี้ครับ อ.ชมพู่
ค่ะ ชุดดับนะคะ เลขดับไม่มีในกองฉลากนะคะ ผู้จะพูดทุกครั้งนะคะ และต้นปีด้วยนะคะ
ครับ
ปีของปีใหม่นะคะ
ครับ
ไม่รู้ว่างวดแรกจะไปได้เดินดีหรือว่าจะยังไงก็ชอบเนาะ ตัวดับไม่มีในกองฉลาก ชอบหวยกงหวยฝันจัดเลยค่ะนะคะ จัดเลยนะคะ เอาจะพูดต้องบอกก่อนนะคะ
ครับ
เอาเลยค่ะ ดับบนทุกหลัก 1 นะคะ
ครับ
ดับเฉพาะหลักหน่วยนะ 3 นะคะ
ครับ
ดับทุกหลักข้างล่าง 2 ค่ะ
ครับ
ดับคู่ล่างไปกลับนะคะ ผู้จะให้แค่ 10 หางนะคะ เอาไปดูออเดิร์ฟกันก่อนต้นปีนะ เดี๋ยวหน้าถ้าโอเคผ่านหลายตัวเลยค่ะนะ
ครับ
ดับคู่ล่าง 31 74 50 81 89 09 10 87 54 34 นะคะ
ครับผม นี่ครับ
เอาไปแค่นี้ก่อนเนาะ
ครับ
เพราะมันเนาะนะ
เอานะครับท่านผู้ชม ชุดบนนะครับ ชุดบนนะครับ เด่น 2 กับ 6 นะครับ งวดนี้ อ.ชมพู่ อ.ชมพู่ครับ
ค่ะ ฟังอยู่ค่ะ
ครับ ชุดบนเด่น 2 กับ 6 หลักร้อย 4 2 5 นะครับผม นะครับ จับคู่นะครับ 72 60 62 67 นะครับ สามตัว 472 462 467 นะครับ อ.ชมพู่ยังไม่เน้นให้นะครับท่านผู้ชมนะครับ วิ่งล่าง 6 60 67 61 63 นะ อ.ชมพู่นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ หรือจะรอโค้งสุดท้ายนะครับ จะได้วันไหน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาฟัง
โค้งสุดท้ายนะคะ
ครับ
แม่ขาเนาะ
ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม แต่ชุดที่คัดให้มาก็ถือว่าคัดเน้นให้แล้วใช่ไหม อ.ชมพู่
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็มารอโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่น้องๆ ก็ชอบมากเลยชุดโค้งสุดท้าย
ครับ
นะคะ ผู้คิดว่า FC คุณพ่อคุณแม่และน้องอาจจะถูกสามตัวนะคะ ผู้คิดว่ามีหลายท่านที่ถูกสามตัวนะคะ
ครับ
ที่โทรมาหา อ.ชมพู่นะ อ.ชมพู่ก็เนาะ คนที่คุณพ่อคุณแม่ที่ได้ร่วมทำบุญกับ อ.ชมพู่ อ.ชมพู่ก็ที่ได้ร่วมทำบุญนี้ก็ขอย้อนกลับไปหาทุกๆ ท่านนะคะ ทุกๆ ท่านเลยนะคะ สำหรับที่ร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำ เดี๋ยวได้เห็นผลงานค่ะ
ครับผม
นะคะ เดี๋ยวได้เห็นผลงานนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็เนาะ ส่งท้ายแล้วก็ให้แล้วนะคะ ส่งท้ายก็ได้ไปแล้ว 63 อ้าว เดี๋ยวรอปีใหม่ ฉลองปีใหม่ อ.ชมพู่จะจัดให้นะคะ รอฟังข่าวโค้งสุดท้ายนะคะ พี่บ่าวพร้อมเมื่อไหร่ก็โทรหา อ.ชมพู่ได้ทันทีเลยนะคะ
ได้ครับผม
ค่ะ
ครับ
หนาวไหมคะคุณพี่ขา
อากาศเย็นครับ อยู่ต่างจังหวัดอากาศเย็นครับ อ.ชมพู่ ครับ
กรุงเทพฯ ร้อนมากเลย
กรุงเทพฯ ร้อนนะครับ <laughs> อากาศบ้านเราตอนเย็นเนี่ย ตอนกลางคืนนี้จะเย็นเลยครับผม จะได้สัมผัสบรรยากาศหนาว
โอ้
ครับ
อากาศดี ดูแลร่างกายด้วยนะคะคุณพี่บ่าวแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ
ครับ
นะ เดี๋ยวรอฟังข่าวโค้งสุดท้ายนะคะ ก็ขอให้เนาะ
ครับ
รวยๆ กันต้อนรับปีใหม่นะคะ ของขวัญวันปีใหม่สำหรับ อ.ชมพู่นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับผม เอานะครับท่านผู้ชม ขอบคุณ อ.ชมพู่นะครับ ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาถือว่า 63 ตรงๆ นะครับ อ.ชมพู่ให้มาแล้วนะครับผม นะครับ เด่นบนนะครับ เด่นบนนะครับ เด่น 2 กับ 6 นะครับ เด่น 2 กับ 6 หลักร้อย 4 2 5 นะครับ จับคู่ 72 60 62 67 นะครับ ชุด 3 ตัว 472 462 467 นะครับ วิ่งล่างเด่นล่าง 6 ตัวเดียว 60 67 61 63 นะครับ เอานะครับ ไปหาสั่งจองลอตเตอรี่นะครับผม ถ้าผู้ใดมักหรือจะรอโค้งสุดท้ายนะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคนนะครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืน และก็ทุกๆ ท่านนะครับผม ขอให้โชคให้หมานนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ